ครับก็สวัสดีนะครับ ผม Jack ตั้งเหลี่ยมBETTAนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเพื่อนๆพี่น้องๆ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็สำหรับช่วงนี้ก็ยังหายอยู่นะครับ ต้องขอไปด้วยนะครับ ก็เนื่องจาก ทั้งเหนื่อยนะครับก็ง่ายเลยเหนื่อย ข่าวเมื่อกี้นะครับ ก็เลย ยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมก็จะมา เปลี่ยนน้ำปลานะครับ ก็คือ มันหนาวนะครับ แล้วก็เราก็ต้องจัดการนะครับ อะไรที่จัดการได้ก่อนก็รีบจัดการนะครับ เผื่อมันหนาวมา เยอะๆนะครับ เราจะทำไม่ทันนะครับ ก็วันนี้จะทำการเปลี่ยนน้ำ ไม่ได้เปลี่ยน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนในบ่ออนุบาลแถวนี้เลยนะครับ ก็เราจะดูดน้ำออกนะครับ สัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับ แล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไปนะเพื่อนๆ ซึ่งเราจะป้องกันไม่ให้ปลามันน็อกนะครับ แล้วก็ ควรที่จะเปลี่ยนนะครับ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ เพื่อให้ปลาได้สดชื่นอยู่ตลอดนะครับ หรือสดชื่นอยู่ให้ได้มากที่สุดนะครับ ถ้าเรา ลืมเปลี่ยนน้ำไม่ค่อยเปลี่ยนน้ำมันจะซึมกว่าหน้าร้อนนะครับ มันจะซึมกว่าปกติเลยนะครับ เนื่องจากอากาศมันหนาวนะครับ ส่วนโรค หลักๆเลยก็จะเป็นพวกเครื่องรีบเครื่องติดนะครับ ซึ่งมันก็รักษายากอยู่เหมือนกันนะครับ ถึงหายนะครับ ทรงก็อาจจะไม่สวยนะครับ เดี๋ยวจะทำยังไงไปรับชมกันครับ เดี๋ยวผมจะลอง ทำให้ดูหนึ่งบ่อนะครับ นะ อันนี้เป็นเอาเป็นฟองน้ำหรืออะไรก็ได้นะครับ หรือเนี่ยสกอตไบรท์เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อปลานะครับ แล้วก็จะวนนะครับ ไม่ต้องเร็วนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ลูกปลาที่สามารถจะทำแบบนี้ได้นะครับ แนะนำให้เป็นอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะครับ เพื่อเขาจะได้ไม่ น็อกนะครับ อ่าเราก็จะวน วนเข้ามาเรื่อยๆ วนมาหาตรงกลางนะครับ อ่าทำแบบนี้มันก็เหมือนเรา ขัดบ่อไปด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ไปเห็นในช่อง YouTube มาแหละ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ใครมีเทคนิคอะไรดีๆก็แนะนำกันนะครับ นี่ แล้วก็วนออกรอบนอกนะครับ เราจะทิ้งไว้ประมาณบ่อละห้านาทีนะครับ ถ้าเรามีเยอะเนี่ย วนบ่อนี้เสร็จเรามาวนบ่อข้างๆต่อนะครับ ถ้าอายุปลาถึงนะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ วนไปทั้งหมดเลยที่มีนะครับ แล้วก็มาไล่ดูดเอาครั้งเดียวนะครับ นี่ครับ อากาศเริ่มเย็นนะครับ อ่า ของผมมัน ก็ดีหน่อยนะครับ เพราะว่าฝุ่นมันเข้ามาไม่ถึงนะครับ เพราะว่า เชื้อโรคมันตามฝุ่นก็เยอะนะครับ ต้องระวัง อันนี้มันเป็นแสงแดด นี่เขาก็จะ หมุนอยู่แบบนั้นนะครับ ถ้าปลาเล็กเกินมันจะไม่ไหวนะครับ อันนี้ปลาเดือนแล้ว เนี่ย ปล่อยให้น้ำหยุดนิ่งเลยนะครับเพื่อนๆ ให้น้ำมันหยุดเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะวน ตะกอนไปตรงกลางอัตโนมัติเลยนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรแล้ว ปล่อยให้น้ำวนไปเรื่อย ครับก็มาฝั่งนี้นะครับ หลังจากที่วนแล้วนิ่งนะครับ ตะกอนมันจะไปอยู่ตรงกลางนะครับเพื่อนๆ ผมก็จะดูดออกนะครับ นี่น้ำเดิมมันอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม ดูดลงไปนะครับ ดูดบ่อขนาดไหนก็ได้นะครับ ให้น้ำเหลือสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะไม่เปลี่ยนเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะน็อกนะครับ นี่ อันนี้ไล่ดูดออกแล้วนะครับ เพื่อนๆ ไล่ดูดออกแล้ว นี่ครับ น้ำจะเหลืออยู่ประมาณครึ่งหนึ่งหรือว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ ให้เวลาเราเติมน้ำลงไปเนี่ย ให้น้ำใหม่มันน้อยกว่าน้ำเก่านะครับ แต่เราจะเน้นแบบทำบ่อยนะครับ อ่า ถ้าเราเปลี่ยนเลยเนี่ย อ่า มันอาจจะ บางคนไม่มีเวลานะครับ บางคนก็ขี้เกียจไปเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเอาน้ำมาเติมนะเพื่อนๆ เติมลงไปก็ใส่น้ำหมักใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ มันจะทำให้ลูกปลามันสดชื่นนะครับ ไม่ซึมนะครับ ถ้ามัน เอ่อ สิ่งที่มันอันตรายกว่า ปลาในโหลนะครับ ก็คือถ้ามันติดเชื้อมันจะติดทั้งหมดนะครับ ติดทุกตัวนะครับ ถ้าในโหลพวกนี้นะครับ มันก็จะเป็นแค่ตัวเดียวนะครับ ถ้าเราไม่ได้เอาอะไรไปจุ่ม แล้วก็มาจุ่มข้างๆนะครับ มันก็จะไม่ติดนะ อ่า มันก็ถ้าเป็นในบ่อแบบนี้ ปล่อยไว้นานนะครับ ซึมนะครับ มันจะเป็นทั้งหมดเลยนะครับ มันอาจจะเสียหาย ให้เรารีบแก้ไขนะครับเพื่อนๆ ปลากัดป่าปลากัดแฟนซีทำได้หมดนะครับ นี่ ถึงไม่หนาวนะครับ ถึง เพื่อนๆไม่หนาวเนี่ย ปลาอายุประมาณเนี้ย ก็ทำแล้วก็เปลี่ยนน้ำแบบนี้ได้นะครับ หรือเพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้นะ เพราะว่าลูกปลาขนาดนี้เอากระชอน ตักขึ้นมาได้นะครับ แต่ถ้าอายุน้อยๆนะครับ ยังไม่ถึงเดือนเนี่ย ก็อย่าไปทำนะครับ เพราะว่าเขา อาจจะ เครื่องขาดมาตั้งแต่เด็กบางครั้งก็อาจจะไม่หายนะครับ นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ ที่ เอ่อทำให้ปลาเรามันสดชื่นนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูมหาชัยคอกที่สามนะครับผมเทแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่บ่อนี้อาจจะ ไม่ได้เพาะนะครับตอนนี้เพราะว่าทั้งหนาวทั้งหมดบ่อแล้วหมดจริงๆเลยไม่เหลือเลยนะครับบ่อ เทตอนกลางคืนนะครับเมื่อวานนะครับ เพราะว่าผมเอาพ่อปลาไว้ด้วยนะครับ นี่ ลูกปลามหาชัยนะครับหลายคนสอบถามเข้ามานะครับเพิ่งจะเอามาเพาะนะครับยังไม่มีปลาใหญ่ปลาโตนะครับ ไม่นานนี้นะครับเดี๋ยวจะไปจัดมือถือมาใหม่อยู่นะครับ นี่ครับลูกปลา อายุประมาณสิบวันนะครับสิบวันนะครับจากวันที่ได้ไข่นะวันนี้อาจจะเป็นวันที่สิบเอ็ดนะครับที่อยู่ในบ่อแล้วนะครับ พ่อปลาก็อยู่ในนี้นะครับ นี่นี่ มหาชัย อาจจะเพาะดูอีกสักคอกนะครับเผื่อได้นะครับ นี่ครับลายแดงก็เหลือมาจากเมื่อวานนะครับในบ่อ ก็ คอกนี้เล็กสุดนะครับหน้าหนาวก็ ก็น่าเป็นห่วงที่สุดนะครับ สำหรับใครนะครับที่บ่อปลาไม่เยอะนะครับกลัวลมหนาวนะครับกลัวอากาศหนาว <coughs> ไม่ต้องไปใส่ลังโฟมนะครับ ให้เพื่อนๆเอาเข้ามาในบ้านเลยนะครับ แล้วมันอากาศมันจะอุ่นขึ้นนะครับ เนี่ยพอนิ่งมันฝุ่นมันจะเซ็ตตัวเข้าไปข้างในนะครับ เหลือจุกนิดเดียวแล้วก็ใช้ สายยางดูดออกเลยนะครับ แต่มันยังมีเศษที่มันลอยอยู่ข้างๆเราต้องให้มันนิ่งก่อนนะครับ ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับเปลี่ยนน้ำปลานะครับต้องขยันเปลี่ยนหน่อยนะครับ ไม่งั้นก็อาจจะป่วยหมดทั้งคอกนะครับ ปลาก็เริ่มโตแล้วครับก็จะกลับมาเต็มที่นะครับเสร็จภารกิจอะไรต่างๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ